เราทราบแล้วว่าวันที่เกิดเหตุทำอะไรกันบ้าง เราทราบแล้วว่ามาทำอะไรที่วัดค้างคาว เราทราบหมดทุกอย่างนะครับนะ รอเวลาอย่างเดียวนะครับอีกไม่นานนะอีกไม่นานเกินรอนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าคดีน้องแตงโม นะครับ ผมเชื่อว่ากรมสอบสวนพิเศษเนี่ยนะครับ จะคลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จ แล้วก็ จะทำให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม ผมจะทำให้คนบนเรือนะ มีความทุกข์ตลอดชีวิตนะครับมีความทุกข์ตลอดชีวิต ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า มีใครบางคนนะครับ ติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก นะติดติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก โดยการเล่นเว็บพนันนะในกลุ่มของนะครับในกลุ่มของอ้ำแยมนะ อ้ำแยมเนี่ยก็จะเป็นเขาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ถูกกองปราบปรามจับกุมแล้วก็ศาลได้มีคำพิพากษาจำคุกภรรยาของนายอ้ำห้าปีจำคุกนายอ้ำยี่สิบปีไปดูได้เลยครับว่าลูกของอ้ำแยมนะจะมีนะครับกลุ่มของนายปอนะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีคนบางคนนะครับติดการพนันนะครับผมไม่ยืนยันนะครับเป็นใครนะครับนะเอาว่าเป็นเป็นเป็นไม่ยืนยันว่าเป็นใครในการติดการพนันบาคาร่าแล้วก็เสียเงินไปจำนวนมากนะครับจำนวนมากนะจำนวนมากแล้วกันนะแล้วก็ เป็นคนที่ขายยาให้กับเพื่อนด้วย นะเป็นคนที่ขายยาให้กับเพื่อนด้วย จากนักเสพยา มาตั้งแต่อายุสิบหกปีนะจนกระทั่งพัฒนามาเป็นคนขายยา นะคนขายยาซึ่ง เดี๋ยวเราจะนำพยานนะครับที่มีคนที่ นะยืนยันได้ว่ามีคนขายยาให้กับ นะครับคนที่เป็นเพื่อนในกลุ่มของนักเที่ยวนะครับที่มีการนะ อยู่ในกลุ่มของกระบวนการเหล่านี้มีการขายยาเสพติดให้กับ เพื่อนฝูงด้วยนะส่วนจะเป็นเป็นน้ำแข็ง หรือจะเป็น นะครับ เป็นยาที่ คนเขาไม่กินกันนะหรือจะเป็นอย่างอื่น ก็ลองติดตามได้นะครับความคืบหน้ามันจะมีเป็นระยะระยะนะครับนะ ผมจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับที่ใครบางคนที่ติดยาอายุตั้งแต่สิบหกปีเป็นต้นมามีการถูกจับยาเสพติดนะครับก็มีคุณอาท่านหนึ่งนะคุณอาท่านหนึ่งก็โทรไปบอกตำรวจให้ปล่อยนะครับนะแล้วก็คุณอาท่านนี้ก็มีความสนิทสนมกับคุณแม่ของบุคคลคนหนึ่งนะที่ติดยาเสพติดนะครับเรามีภาพถ่ายนะครับที่คุณอานะครับไป นั่งทานข้าวกับคุณแม่ของของใครบางคนเนาะที่ติดยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบหกปีสมองส่วนหน้ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับแล้วทุกเรื่องเนี่ยนะครับคุณอาท่านนี้จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับนะครับคนคนนี้มาโดยตลอดเวลาทำให้คนคนนี้นับถือคุณอามากนะครับนะและคุณอาเนี่ยนะครับผมไม่อยากเอาหลักฐานไปเผยแพร่เพราะว่า นะก็อยากจะบอกคุณอาว่า เลิกสักทีเถอะนะสิ่งที่คุณอาเนี่ยเอาข้อมูลมาจากกองบัญชาการตำรวจภาคหนึ่งเอามาจากตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะบอกให้คุณอารู้นะครับว่า คนที่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับเขามาเรียนรู้จากพวกผมครับเขาชื่อ นะเขาชื่อพี่แกครับนะคนที่ดูกล้องวงจรปิด ให้กับคดีน้องแตงโมให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ชื่อคุณแกะนะครับนะคุณแกะเนี่ยเป็นตำรวจจราจรอยู่ที่นครบาลเป็นผู้ดูกล้องวงจรปิดให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะ ถ้าไม่เชื่อ ให้ไปถาม นายพลตำรวจที่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่เป็นพี่เป็นน้องกับผมเนี่ยว่าจริงหรือไม่ว่านายแกะเนี่ยนะเป็นคนดูกล้องวงจรปิดแล้วก็มาเรียนรู้จากมนตรีนะซึ่งถูก แจ้งข้อหาสองคดีด้วยกันนะ ผลเรามีไลน์ของคุณแกะเนี่ยนะครับกับบนตรีมีการพูดคุยกันเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดลำน้ำเจ้าพระยาก็คือลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็นับได้ ห้าคน คุณแกะเนี่ยนะครับยืนยันเหมือนกันแต่คุณแกะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นแค่ตำรวจจราจรของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ไม่สามารถที่จะไป ขัดขวางนายพลตำรวจที่อยู่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ในขณะนั้น จึงเป็นที่มาของการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีคนบนเรืออยู่ หก คนในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง พี่น้องประชาชนครับ ผมบอกให้เลยว่า เราทำเรื่องนี้มาสามปี เราเก็บความลับทุกเรื่องเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณอานะครับ ผมด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพคุณอานะครับนะ คุณอาอย่ายุ่งเลยนะครับถ้าความจริงปรากฏแล้วเนี่ย ผมกับคุณอาจะไม่มีที่ยืนในในจำนวนสองหมื่นสามพันรายชื่อที่มีการถูกกระบวนการคอลเซ็นเตอร์นะครับนำไปใช้ในการหลอกลวงนะครับซึ่งมีทั้งระดับองคมนตรีที่ถูกหลอกลวงจากคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณหนังสือที่ทำให้ผมนะผมก็ทราบแล้วว่าคุณได้มีการแก้ไขแล้วว่าจำนวน สองหมื่นสามพัน รายชื่อคุณได้แจ้งกับผู้ที่ถูกนำรายชื่อไปทราบแล้วว่ามีกระบวนการคอลเซ็นเตอร์นะครับได้รายชื่อจาก กรมบัญชีกลางหลุดไป สองหมื่นสามพัน รายชื่อนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าน่าขอบคุณนะครับที่ยอมรับความจริงว่ามีรายชื่อ สองหมื่นสามพัน รายชื่อหลุดไปจากกรมบัญชีกลางจริงผมเรียนนะครับว่าเราเคยมีการจับเจ้าหน้าที่ธนาคารระดับผู้จัดการธนาคารแล้วก็เสมียนธนาคารนะครับในการขายข้อมูลลูกค้านะครับข้อมูลละ สูงสุดเนี่ยระดับ วี ไอ พี นี่คือสามสิบบาทนะครับตั้งแต่ห้าบาทจนถึงสามสิบบาทต่อหนึ่งข้อมูลต่อหนึ่งรายชื่อนะครับของลูกค้าธนาคารนะ มีทุกแบงค์นะครับที่เราจับได้นะครับแล้วก็ทางธนาคารก็ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดีในการไล่ออกนะครับพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการขายข้อมูลลูกค้าธนาคารนะ ก็ฝากไปถึงนะครับผู้บริหารของหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นสรรพากรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับข้อมูลลูกค้านะครับแล้วก็หน่วยงานของค่ายโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็หน่วยงานของธนาคารทุกแห่งครับโดยเฉพาะแบงก์ชาตินะครับต้องกำกับดูแลอย่าให้ข้อมูลลูกค้าธนาคารหลุดไปถึงกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า บัญชีธนาคารของประเทศไทยมีไม่รู้กี่ล้านบัญชีนะครับถ้าหากหลุดไปได้นะครับไม่ต้องมากหรอกครับบัญชีละสิบบาทก็พอครับนะถ้าหลุดไปได้สิบล้านบัญชีบัญชีละสิบบาทก็ร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็ขายได้ขายได้เป็นทอดๆนะครับ นะครับกระบวนการ call center พวกนี้นะครับมันได้มาจากเจ้าที่ตำรวจก็มีในการขายข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์นะครับขายข้อมูลขายข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์นะครับนะที่จะรู้ว่าบุคคลคนนี้นะครับมีเบอร์โทรอะไรในการสุ่มในการสุ่มที่หลอกลวงนะมันไม่สามารถหลอกลวงได้ทุกวันหรอกครับนะทุกคนหรอกครับแต่ว่ามันหลอกทุกวันนะโทษทีครับมันหลอกทุกวัน สมมติมันสุ่มเหยื่อมาร้อยคนมันได้สักสิบคนมันก็คุ้มแล้วกับการที่มันได้เงินไปฟรีๆแล้วก็มีเหยื่อที่ไม่รู้นะครับหลงเชื่อด้วยทางด้านจิตวิทยานะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนให้ทราบนะครับว่า เวลาเราไปธนาคารนะครับนะพยายามอย่าใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับให้ทราบเพราะว่า ถ้าเราไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือให้ทราบเนี่ยคนร้ายก็จะไม่รู้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือเราก็จะไม่สามารถติดต่อนะครับเราได้หรือไม่ทำการสามารถหลอกลวงเราได้นะครับเราขอสงวนสิทธิ์นะครับทางธนาคารว่า เราขอไม่ลงเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลธนาคารถูกหลุดออกไปขายกับกระบวนการเซ็นเตอร์เนี่ย คนร้ายก็จะรู้เบอร์โทรศัพท์ของเราก็จะติดต่อมาทางมือถือเราได้นะครับเราต้องสงวนสิทธิ์นะครับโดยไม่ลงเบอร์โทรศัพท์มือถือนะแต่ นะครับหากคุณมั่นใจนะครับก็แล้วแต่แต่สำหรับผมผมไม่ให้นะครับผมบอกให้เลยว่าผมเปิดบัญชีธนาคารผมจะไม่ใส่เบอร์โทรให้เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองจะต้องถูก พวกบริษัทประกันโทรมาพวก call center โทรมานะครับนะทั้งวันครับนะ คิดดูสิครับว่า สมมติเราไปฝากเงินธนาคาร รู้ว่าเรามีเงินฝากธนาคาร บริษัทประกันนะครับสามารถโทรมาหาเราได้ตลอดเวลาเราถามว่าข้อมูลเรามาจากไหน เขาไม่ตอบนะครับแต่เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เรามีให้ข้อมูลก็คือ เจ้าที่ธนาคารมากกว่า นะดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนให้ทราบทุกคนนะครับว่านี่คือระบบป้องกันของตัวเราเองที่เราต้องป้องกันตัวเองไม่สามารถใครจะมาช่วยได้เพราะถ้ามีคดีเกิดขึ้นแล้วตำรวจบางนายก็เป็นคนที่ขยันก็ทำให้ถ้าบางคนที่ไม่มีเส้นสายก็ไม่ได้รับการตอบสนองหรือไม่ได้รับการทำคดีนะตำรวจยุคนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดีปะปนกันไปไม่ใช่ว่าเป็นทั้งองค์กรนะครับเป็นแค่ตัวบุคคลนะทุกหน่วยงานตัววงกลมเนี่ยเป็นทั้งตัวบุคคลนะ พี่น้องประชาชนครับ วันนี้มีเรื่องหนึ่งก็ต้องขอบคุณท่านอัยการสูงสุดนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการไลฟ์สดเกี่ยวกับพวกอัยการที่ประพฤติไม่ชอบนะครับก็คืออัยการนะครับเขาเรียกอัยการชั่วๆนะครับนะในสำนักงานอัยการสูงสุด ผมก็ได้รับแจ้งจาก ทีมงานของ สำนักงานอัยการสูงสุดว่าได้มีคำสั่งล้างบาง อัยการที่มีปัญหาที่ผมได้มีการไลฟ์สดนะครับในสำนักงานอัยการคดีพิเศษก็ดีในสำนักงานอัยการต่างๆก็ดีได้มีการย้ายเข้ากู่นะครับไปจำนวนมากนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณท่านอัยการสูงสุดนะ นะครับท่านไพรัตน์นะครับที่ได้เห็น สิ่งสำคัญที่เราได้มีการเผยแพร่นะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอัยการที่ประพฤติไม่ชอบบางคนที่มีประวัตินะครับมาอย่างยาวนานแล้วก็มีเส้นสายอยู่ในคณะกรรมการอัยการนะก็ ย้ายไปนะครับนะแทบจะพูดง่ายมาแทบจะล้างบางนะแทบจะล้างบางนะครับนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมาโดยโดยจากใจจริงนะครับนะ ก็ฝากถึงท่านด้วยว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับอัยการเนี่ยเป็นหน้าที่มีหน้าที่ในการกลั่นกรองสำนวนของตำรวจนะครับก็ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องนะครับสำนวนคดีที่ประชาชนคนยากจนเนี่ยที่ไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยสำนักงานอัยการมีหน้าที่ในการตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับ ประชาชนด้วยไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ตาม ตามน้ำตำรวจที่ทำคดีขึ้นมานะครับนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าอย่างน้อยสุดวันนี้อัยการสูงสุดก็ยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนได้ในการย้ายอัยการผู้ไม่ชอบนะครับออกไปจากนะสำนักงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการสั่งคดีสำคัญสำคัญในประเทศไทยนะครับนะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับนะ พี่น้องครับ